กระบะคอกซิ่งเสริมเพลาลอยพร้อมบรรทุกกับ D-MAX Spark EX สวัสดีค่ะ น้องสาวค่ะ และที่นี่ค่ะ ศูนย์รวมรถกระบะที่ใหญ่ที่สุดในภาคใต้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ พบกับคันนี้เลยค่ะ D-MAX Spark EX 3.0S นะคะ ปี 2019 นะคะ มาพร้อมกับเพลาลอยค่ะ สายบรรทุกไม่ควรพลาดนะคะ ผู้ประกอบการเชิงพาณิชย์ต้องดูให้จบค่ะ สำหรับนะคะเจ้า D-MAX Spark EX ปี 2019 คันนี้นะคะ มาพร้อมกับเสริมเพลาลอยค่ะ ที่สามารถนะคะบรรทุกหนักได้ถึง 5-6 ตันกันเลยทีเดียวนะคะ แต่วันนี้ค่ะน้องสาวนะคะมานะคะในราคาเพียง 569,000 บาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ ตามน้องสาวไปเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะสำหรับเจ้า D-Max คันนี้นะคะ ตัวรถก็จะเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะคะ ถัดไปนะคะสำหรับไฟหน้านะ ก็จะเป็นแบบหลอดฮาโลเจนโรงงานนะคะ ก็ดูกลมใหญ่เลยทีเดียวค่ะ เลื่อนถัดไปนะคะในส่วนของกระจังหน้านะคะ ก็จะเป็น MY18 ค่ะนะคะ ก็ดูแล้วสวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกันก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ DDI นะคะ จะสังเกตค่ะ ในส่วนของภายในห้องเครื่องนะ จะดูสะอาดแล้วก็ไม่มีในส่วนของคราบน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มออกมาเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ในส่วนของคานหน้านะคะ แก้มข้างเม็ดอาร์ตนะคะน็อตต่างๆค่ะ ไม่มีรอยขยับเลยนะคะ เลขคัสซีก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ ไม่มีรอยขยับนะไม่ ในส่วนของนะคะการงัดแงะอะไรต่างๆนะคะ ก็ไม่มีร่องรอยค่ะ สามารถที่จะตรวจสอบได้นะคะสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 3.0 DDI นะคะ 177 แรงม้าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับตัวรถค่ะนะคะ ก็เป็นสีขาวเดิมโรงงานทั้งคันนะคะ ด้านข้างจะสังเกตเลยค่ะว่าไม่มีรอยสะเก็ดหินกระเด็นใส่นะคะ สวยเดิมเลยนะคะ เลื่อนถัดไปด้านบนนะคะ ก็ยังมาพร้อมกับอุปกรณ์ตกแต่งด้วยนะ ก็จะมีในส่วนของกันสาดนะคะ แล้วก็เบ้ามือให้ด้วยนะคะ เรามาดูตรงล้อกันบ้างค่ะ เอาเป็นคู่หน้ากันก่อนนะคะ ในส่วนของล้อคู่หน้านะคะ ก็จะเป็นล้อแม็กนะคะ TE37 นะคะ จะเป็นแบบ 6 ก้านนะคะ กระดุมก็จะเป็นสีม่วงนะคะสำหรับล้อนะคะก็จะเป็นขอบ 18 นะคะยางปี 2020 นะคะ สวยมากๆ น่าใช้เลยทีเดียวค่ะนะคะไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของคู่หลังกันบ้างค่ะ สำหรับนะคะล้อคู่หลังก็จะเป็นกระทะผ่านะคะยางมิชลินค่ะ FCD2 นะคะ มีผ้าใบหนาถึง 8 ชั้นเลยทีเดียวนะคะ สำหรับในส่วนของคอกนะคะ ก็จะเป็นคอกเหล็กนะอันนี้เป็นคอกเหล็กแป๊บฟ้านะคะ ความสูงขนาด1.8 เมตรนะคะ หรือว่า 10 ชั้นครึ่งนั่นเองนะคะ สามารถที่จะบรรจุของได้มากทีเดียวเลยค่ะสำหรับด้านท้ายกันบ้างนะคะ ฝาท้ายนะก็จะเป็นฝาท้ายเดิมแบบโรงงานค่ะ สติกเกอร์นะคะ Isuzu D-Max นะคะ 3.0 DDI นะคะ เป็นสติกเกอร์โรงงานก็ยังอยู่ครบเลยทีเดียวนะคะ ตัวล็อกท้ายนะคะก็ยังอยู่ครบนะ ไฟท้ายไฟเบรกค่ะ ก็ยังใช้งานได้ปกติเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูช่วงล่างกันค่ะ สำหรับช่วงล่างเลยค่ะนะคะ มาพร้อมกับโช้คไขว้คู่ 4 ต้นนะคะ สีขาวนะคะแหนบ 13 นะคะ สกีสาแหรกตรงเตงนะคะท่อลงหน้าเพลาค่ะ จัดมาเต็มเลยทีเดียวนะคะ พร้อมที่จะบรรทุกได้ 5-6 ตันสบายๆเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในกันบ้างนะคะ ภายในก็แลดูสะอาดสะอ้านมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับด้านในนะคะ เดี๋ยวมาดูส่วนแรกกันก่อนค่ะสำหรับแผงประตูนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นนะคะระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ แล้วก็นี่ค่ะนะคะ กระจกก็จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านั่นเองนะคะ เลื่อนต่อเข้าไปภายในค่ะ ในส่วนของคอนโซลนะ คอนโซลก็จะไม่ถึงกับดำสนิทนะคะ จะออกเทาๆนะคะ แล้วก็เลื่อนมาในส่วนของเบาะนะคะ เบาะก็จะเป็นเบาะหนัง สีเทานะคะ ก็ดูสะอาดมากนะคะ ในส่วนของเบาะก็ใหญ่ค่ะ สามารถที่จะรองรับการนั่งอย่างสบายเลยทีเดียวนะคะ ไปต่อในส่วนของเกียร์ค่ะ เกียร์นะคะสำหรับคันนี้ก็จะเป็นนะคะแมนนวลนะคะ หรือเกียร์ธรรมดานั่นเองแบบ 5 สปีดนะคะ เครื่องเสียงนะคะ ก็จะเป็นวิทยุ CD MC3 นะคะสำหรับสวิตช์แอร์นะคะ ก็จะเป็นสวิตช์แอร์แบบ มือหมุนนะคะ พิเศษสุดๆเลยสำหรับรถคันนี้นะคะ เลื่อนไปในส่วนของไมล์ค่ะนะคะ ไมล์น้อยมากเลยค่ะ เพียงนะคะ 14,000 กิโลเท่านั้นนะคะโอ้โหนะคะเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับคันนี้สายบรรทุกไม่ควรพลาดเลยค่ะ อยากเป็นเจ้าของเจ้า D-Max คันนี้กันแล้วใช่ไหมคะน้องสาวย้ำสเปคกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เป็น All New D-Max นะคะ Spark EX นะคะ ปี 2019 ค่ะ เครื่องยนต์ 3.0S นะคะ ราคาอยู่ที่ 569,000 บาทเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับเพลาลอยแบบจัดเต็มเลยค่ะ สามารถบรรทุกหนักได้ถึง 5-6 ตันเลยทีเดียวค่ะ รีบโทรหาน้องสาวก่อนใครเลยค่ะ ที่เบอร์นะคะ 063-079-5995 นะคะ 063-079-5995 นะคะ โทรเลยนะคะ และอย่าลืมนะคะ กดติดตามน้องสาวไว้ด้วยนะคะ ว่าคลิปต่อไปค่ะ น้องสาวจะนำคอกซิ่งเพลาลอยรุ่นไหนมาให้ชมกันนะคะ กดติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ